แลง นั่น สวัส สวัสดีค่ะ มาทักทายแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะค่ะ ทุกมื้อนี้เทคโนโลยีอิหยังก็สำคัญไปหมดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ในการเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่น่ะค่ะ บางเทื่อเนี่ยเราอายุหลายขึ้นเราก็อาจสิบ่ทันเทคโนโลยี เราก็ แต่ว่าก็เห็นคนอื่นเขาเฮ็ดได้นะค่ะ เขาทำได้ มีหลายหลายอย่างที่เขาทำได้ แล้วเราก็อยากจะทำเป็นเหมือนเขาเหมือนกัน เราก็เลยเรียนรู้ในเรื่องนี้ โดยเฉพาะเราเริ่มเล่น ไลน์ อือ ไลน์มันมีกลุ่มหมู่ของเรานะค่ะ มีกลุ่มหมู่ของเรา เราก็ add หมู่เข้ามาเพื่อคุยกัน แต่บางเทื่อในการเฮ็ด ไลน์น่ะ เราก็เฮ็ดบ่ได้ครอบคลุม มันก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้เจ้าของ ผู้ใดมีความรู้อิหยังที่จะมาแนะนำน่ะ มาทักทายได้เด้อ เอ่อ สิมาเว้าไปนี่ล่ะค่ะ เกี่ยวกับการปักหมุด ปักหมุดในเพจใน Facebook นี่ เราต้องการให้รายการที่เราสนใจ เอ่อ อย่างเช่น ในการดูหมอลำ พักผ่อนยามว่างของเราจั่งซี้นะ เราอยากให้ เอ่อ กลุ่มที่เราว่าเราสิเข้าไปเบิ่ง ซุมื้อนี้สิมีกลุ่มปิดเนาะค่ะ กลุ่มปิดของรายการบันเทิงน่ะค่ะ รายการบันเทิงเป็นกลุ่มปิดที่เราต้องเสียเงินไป แต่อาจบ่แพงนะคะ บัตรละร้อย ร้อยกว่าบาท ประมาณนี้น่ะ ที่มีคนเข้าไปเบิ่งหมอลำ ไปดูหมอลำ ไปฟังเพลง เอ่อ ในการที่ว่า เอ่อ เขาจัดรายการให้เราชื่นชม เบิ่งผ่านโทรศัพท์มือถือ ทีวี โน้ตบุ๊กก็ได้อยู่บ้านเรา เพื่อป้องกันการติดเชื้อให้ปลอดจากโรคโควิดในการ <laughs> มาติล่ะมาเบิ่งมา มาแม่ปาย มาดูได้นะ มาพูดคุยกับคุณครูได้นะคะ ช่วงพักเที่ยงใครสนใจนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ก็คุณครูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เสร็จแล้วที่นี่เราก็ปักหมุดไว้ในการปักหมุดนะง่ายๆนะคะ ง่ายสำหรับสำหรับคนที่ฝึกเป็นแล้วรู้แล้วนะคะ ถ้าเราบ่รู้บางเทื่อเราก็ถามเด็กน้อยบางเทื่อเราก็ไปอ่านขั้นตอนหาความรู้เพิ่มเติมเราก็มาลองทำพอลองทำแล้วมันก็สามารถเฮ็ดได้นะคะก็ไปปักหมุดไว้พอเข้าเฟซปุ๊บเราก็สิไปแตะอ่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในมือถือนะคะแต่อยู่ในมือถือนี่เนาะมันก็สิอยู่ด้านข้างนะคะอ่าอยู่ในด้านข้างจั่งซี้น่ะเราก็สิมาอยู่ด้านด้านบนเราก็สิมาคำว่ากลุ่มกลุ่มที่เราชื่นชอบนะคะ เสร็จแล้วที่นี่เดี๋ยวถ้าเราปักหมุดไว้มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนจั่งซี้นะคะ เป็นรายการพิเศษสำหรับเราเอ่อถ้าตัวไหนที่เราปักหมุดไเร็วหลังเพื่อนนะคะ ก็จะมาตรงนี้เราจะเข้าไปดูแล้วเราก็จะรู้เลยนะคะ รู้กลุ่มทันทีนะคะ กลุ่มของเราอยู่ตรงนี้ รายการที่เราชื่นชอบอยู่ตรงนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ในการปักหมุดเน้นเราก็ไปที่เพจไปที่ Facebook ของเรานะคะที่นี่ตรงนี้ก็คือโฮมก็คือบ้านบ้านบ้าน Facebook ของเรานะคะ อย่างเช่นรายการนี้อ่า รายการตรงนี้ที่เฮามักเป็นบอเฮาก็สิไปข้างบนนะคะอ่าไปตรงนี้ตรงที่ว่าเราเข้ากลุ่มกับเขาใช่ไหม เราก็ไปพอไล่หาเราเจอแล้วตัวนี้นะคะรายการตัวนี้ที่เราชอบเขานะคะ ชื่นชอบเราไปไปที่ Facebook เราก็ไป ไปที่ Facebook ตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ อ่า อ่าไปข้างบน ไปข้างบนตรงนี้ไปคำว่าปักหมุดนะคะก็จะมีคำว่าปักหมุดให้เรา เราก็ไปคลิกที่ปักหมุดนะคะแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้เหมือนกัน อย่างเช่นเพื่อนคนนี้เขาเล่น Facebook ใช่ไหมเราชอบเขาเราอยากเห็นรายการของเขาเริ่มต้นเราก็ไปคลิกคลิกเสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปดู เราก็ไปเลื่อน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 ดูนะคะว่าตรงไหนถ้าเราไม่ถ้าเราชอบเราก็ไปปักหมุดไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะมันก็จะเลื่อนขึ้นไปอยู่ด้านบนของเรา เราก็จะหาดูได้ง่ายนะคะ ในกลุ่มต่างๆ <laughs> เอาบอกสู่ฟังคือแบบว่าเอามาฝากฝาก หามาขายสวนเป็นการเตือนความจำของตัวเองเนาะค่ะบอกอีกอย่างนึงนะคะเมื่อคืนนี้เราเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันให้ฟังนะคะ หลังจากกลับจากโรงเรียนไปแล้ว
เด็กหน่อยของผู้แหกกฎผู้ค่ะ
แหกกฎอะไรเหรอลูก
บ่ใส่แม่ไปร้านค้าเขา
โอ้บอกเลยเตือนเลยลูกใครล่ะไม่แหกกฎโรงเรียน
แหก
ใครบ้างจดรายชื่อมาเลย
ตามกฎยิ้มมายิ้มมาใส่แม่แต่บอกไอ้สีให้ลูกนางแต่ยิ้มแดงดีมากค่ะ
ไปบอกมามานี่ทำไมน้องไม่ปฏิบัติตามพี่ล่ะ ไปแหกกฎได้ไงกฎเขามีไม่ได้ไม่ได้มีให้แหกนะเขามีให้ปฏิบัติตามพี่พี่ตักเตือนเขาก็ต้องเออนี่ต้องเชื่อฟังนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยเออเด็กนักเรียนมาฟ้องว่าเด็กห้องของคุณครูเมรีนี่แหกกฎ <laughs> แหกกฎไม่ปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามกฎของทางโรงเรียนนั่นก็คือที่จะไปร้านค้าในช่วงพักเที่ยงเนาะจะไปร้านค้าอย่างนี้ก็ต้องปิดแมสอ่าปิดแมสล้างมือเอ่อรักษาระยะห่างอะไรประมาณนี้เด็กแหกกฎอืม แต่จริงๆแล้วบ้านเรามันก็อยู่ห่างไกลอยู่นะ เป็นชุมชนชนบทนะคะบ้านนอกคอกนาเฮาเนี่ยเองนะคะพ่อฮอดใส่ละว่าเทื่อนี้พ่อฮอดว่าเมื่อคืนนี้เนาะกลับจากโรงเรียนไปมันบ่กลับโรงเรียนกลับจากโรงเรียนไปหาโมงแลงก็ไปถึงบ้านบ้านก็อยู่แถวนี้ล่ะค่ะบ้านในหมู่บ้านนี่ล่ะไปฮอดแล้วก็อยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวไปฮอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอ่อกำลังเปิด ฟังพระท่านเทศน์เพื่อเตือนสติตัวเองให้เอ่อคนเฮาเนาะแม่นสิฮู้ปานใดก็ช่างแต่เฮาก็ต้องการบุคคลที่จะมาคอยเตือนเฮาคือการในการฟังนี่ ในการฟังบางเทื่อน่ะถึงจะรู้แต่เราก็ต้องการให้คนอื่นเขาเตือนสติไม่ใช่ว่าเราจะเตือนสติเราได้ทุกครั้งไปไม่ใช่นะคะแล้วก็ฟังฟังก็ได้ดีเฮาก็เก็บมาคิดจังซี่นะ อืม นั่งนั่งนั่งไปบัดนี้งูน่ะ งูบ่ฮู้ว่ามันมาจั่งใดน่ะมัน ทั้งทั้งที่บ้านเนี่ยก็ปิดไว้ปิดไว้มิดชิดหมดเลยนะคะก็อยู่คนเดียวเราก็ป้องกันตัวเราด้วยนะคะ งูโตยาวมากตกเบะลงมาเลย บุ้ย เบิดความสิว่าจะสิเฮ็ดจั่งใดนั่งนิ่งมิดจีรีตายเลยบัดนี้จะเข้าห้องนอนก็ไม่ได้ จะไปเปิดไฟก็ไม่กล้าเดินใกล้กลัวงูมันเลื้อยมา <coughs> แล้วทีนี้ก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นไปเออนั่ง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 เปิดเลย เปิดแล้วก็เห็นเด็กนักเรียนกำลังออนอยู่ก็เลยโทรหาเด็กนักเรียนเขาก็บอกว่าให้พ่อเข้ามาช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้เขาก็รีบมานะก็มาช่วยจับงูออกจากบ้านได้แต่มันไม่งูไม่มีพิษหรอก ใครแหกกฎคะ ไหนหน้าตาคนแหกกฎเป็นยังไง อ่านฮะ ทำยังไงนะคะอืม อ่ะปิดไว้ก่อนไม่ตอบก่อนมีใครอีกที่แหกกฎ มีใครแหกกฎทำไมแหกกฎล่ะลูก หืม ตอบ
เฮ็ดผิดก็ต้องยอมรับผิด
ยืนดีๆใช่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดไม่เห็นยากอะไรเลยมันไม่ใช่เรื่องอะไรนะเพราะว่าเขาตั้งกฎกติกาไว้ว่าถ้าจะไปร้านค้าเราต้องปิดแมสใช่ไหม
บ่ใส่
เออทำไมหนูไม่ปิดล่ะลูก ฮะ ตอบบ่มีความมีหยังมากไม่หรอกเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วทีหลังเราต้องทำตามหมู่คณะเขานะลูกนะ โอเคเนาะแต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรเนาะอืมไปโอเค อืม บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าเขาเตือนแล้วเราก็รีบแก้ไขนะลูกนะ อืม ประมาณนี้ละเกะกฎเขามีไว้แหก <laughs> กฎไม่ไว้แหก แต่ว่ามันก็เด็กๆเนาะมันก็เป็นเรื่องของธรรมดานะคะแต่ก็ในชุมชนของเราโควิดก็ไม่มีนะตั้งแต่เริ่มไม่ว่าระลอกหนึ่งสองสามนะคะเราก็ยังไม่เจอโควิดนะคะเราชุมชนของเรานะคะก็เปิดออนไซต์ตามปกตินะคะ ตามปกติก็เรียนตาม สภาพของบ้านนอกนะคะ เราอยู่กันเอาเมาะแอะแมะนะเราอยู่กันเอาเมาะแอะแมะบ่มีโควิดมาใกล้หรอก เพราะว่ามันเป็นชุมชนบ้านนอกชุมชนชนบทนะคะ การเป็นอยู่ของเรากับบ้านนอกคอกนาการร่ำการเรียนในบ้านนอกคอกนาก็บ่แม่นสิบ่เก่งเด้อค่ะเด้อ เก่ง อืมผล เอ็น ที ก็ได้สูงกว่าในระดับประเทศ คุยคุยสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ คุยสู่ฟังเว้าม้อยสู่ฟัง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกด Subscribe ให้แหน่ติดตามให้แหน่มีหยังก็ติชมให้นำแหน่ เออติชมให้นำแหน่ว่าควรสิปรับปรุงจั่งใดยังบ่ทันเก่ง
รู้ค่ะ
แหกกฎอีกแล้วเหรอ แม่ไข่ตุ๋นก็แหกกฎเหรอคะ เด็กไทยพูดเพราะใช่ไหมครับ แหกกฎหรือเรา นี่
คุณจะแหกก
แหกแหกยังไงไข่ตุ๋นแหกกฎยังไง
ผมยังอยู่ค่ะ
ไม่ปิดแมสเหรอจ๊ะ
บอกเอาแม่กับพ่อค่ะ
ว้ายอย่าแหกกฎเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ก็เหมือนกันด้วย
แน่เตือนเลยเป็นหยังก็ต้องแหกกฎ การที่ว่าเอาแมสไปข้างจังจี้นะ ตรงจริงๆแล้วหมอเขาก็บอกว่าเฮาจะต้องจับจังซี่มาปิดจังซี่เฮาสิจับจังซี่บ่ได้แม่นบ่เฮาสิไม่รูปหน้ารูปตาบ่ได้เฮาสิไว้ข้างจังซี่บ่ได้แม่นบ่เอามาไว้จังซี่ก็เชื้อโรคมันก็จะมีคือกันเวลาเฮาดึงมาก็เชื้อโรคมันติดเฮาเวลาจะปลดแมสก็ปลดลงมาจังซี่ลงมาจังซี่เวลาไปใกล้ผู้คนเฮาจะต้อง เฮาจะต้องปิดให้มันดีๆมือกับมันล้างอย่าไปเช็ดสงเช็ดเสื้อไปตัวทีบตัวแดน อ่าครั้งนี้ตักเตือนได้ครั้งต่อไปให้เขาได้มาบอกคุณครูอีกเด้อ โอเคเนาะ บ่ต้องพูดนั่นล่ะคำเว้าเดียวกันก็ปีไปโลด อืม ก็จังซี่ล่ะค่ะเด็กน้อย <coughs> เด็กน้อยเฮานะคะสิเอาจิเอาจำอีหยังเอาจิเอากำอีหยังก็ <laughs> กับเด็กน้อยมากมายนักก็บ่ได้นะคะเขาก็ต้องยืดหยุ่นไปตามสภาพนะคะเนาะ เออ เดี๋ยวสิมาไล่สู่ฟังอีกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ เอ่อโรงเรียนขึ้นเที่ยง ยี่เที่ยงสามสิบนะคะ จะเอาไว้แค่นี้ล่ะค่ะบอกเมื่อเมื่อหน้าสิมาหัดเว้าใหม่อีก อ่าผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อแล้วมาแนะนำให้นำแหน่ว่าควรสิพัฒนาจั่งใดในการเว้าการคุยนะคะ สวัสดีค่ะ